สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมมี รถ ดีๆ ราคาเร้าใจมานำเสนอเพื่อนๆกัน นะครับ ในคลิปนี้เป็น Suzuki Skywave สี่ร้อย Type S นะครับ ก็คือ คันนี้เป็นรหัส เค แปด นะครับ ปี สองพันแปด นั่นเองนะครับ เป็นสีทูโทน เป็นขาว แล้วก็ มีเขียวนะครับ ก็คือตัว Type S เนี่ยมันเป็นตัวแต่งจากโรงงานที่ เคยเห็นรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงมีไฟหน้าโคมไฟหน้าแต่งนะครับ สวยมากนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว นะครับ หายากแล้วนะ ตัวโคมไฟตัวนี้ไม่ค่อยมีละ นะครับ แล้วก็มีชิลแต่ง ชิลเป็นสี smoke นะครับ มีจานเบรกหน้าแต่ง ล้อกลึงขอบเงา นะครับ แล้วก็ครอบ โช้คโครเมียม พื้นอลูมิเนียมเป็นลายไฟนะครับ ท่อเดิมนะครับ คันนี้ท่อเดิม ยางหลังใหม่มิชลินนะครับ นี่ ไปดูสภาพรายละเอียดรอบคันก่อนนะ ฝั่งนี้จะมีครอบเครื่องโครเมียมนะครับ เป็นของแต่งติดมาด้วยขาตั้งคู่ชุบโครเมียม แล้วก็ขาตั้งข้างเป็นแบบสแตนเลสนะ นี่ขาตั้งข้างจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ เบาะสวย คันนี้เบาะเดิมด้วย พนักพิงปรับขึ้นหน้าถอยหลังได้สี่ระดับนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นแผงคอตุ๊กตาแต่งนะครับ เป็นของตัวไทยจะมีอยู่แล้ว แต่คันนี้เปลี่ยนแฮนด์ นะครับ แฮนด์จะเตี้ยลงนะครับ ก็ ขับขี่สบายขึ้น นะครับ แล้วก็มีมือเบรกมือเบรกเป็นโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างโครเมียม แล้วก็มีหุ้ม Carbon นะครับ Carbon แท้นะ ที่ฝาเก๊ะซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ที่เติมน้ำมันก็เป็น Carbon เหมือนกัน แล้วก็ ตรงใต้เรือนไมล์ก็เป็นหุ้ม Carbon แท้ งานดีนะ ผมว่า Carbon เจ้านี้งานดีมากนะครับ ประมาณนี้แล้วของแต่งก็ประมาณนี้ แล้วก็คันนี้มีเพิ่มเติมอีกนะ ของแต่ง มีชุดชาม Malossi ครับ นี่ต้องบอกว่าคันนี้ชุดข้างเนี่ย Malossi full เลยนะ มีชุดชาม Malossi เม็ด Malossi ชุดคลัตช์ Malossi สายพานผมไม่แน่ใจเพราะมันนานแล้ว แต่คิดว่าน่าจะเป็น Malossi เหมือนกัน นะครับ ของแต่งเนี่ยคุ้มนะครับ ของแต่งในมูลค่าหลายตังค์ละ จริงๆไฟหน้านี่ แอบสวยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คันนี้มีสวิตช์อะไรบ้าง เปลี่ยนเซ็นเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ รุ่นนี้ชอบเป็นนะ ลิ้นปีกผีเสื้อบางทีไฟ เอฟ ไอ ขึ้นเนี่ยมันแจ้งว่าเซ็นเซอร์ลิ้นปีกผีเสื้อเสีย ตัวหนึ่งก็เอาเรื่องเหมือนกันอะ สามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้อุดตาน้ำแล้วนะครับ รถสกูตเตอร์หลายรุ่นเนี่ย หลายหลายรุ่นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่าตาน้ำรั่ว น้ำเข้าเครื่อง น้ำเป็นนมข้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเทียนเปลี่ยนแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนแล้ว รีเลย์สตาร์ทเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ของแท้ รีเลย์สตาร์ทเนี่ย จะเสียเนี่ยต่อเมื่อรถที่เป็นสายจอดนะ พอจอดนานๆเนี่ยรีเลย์สตาร์ทชอบเสียไม่รู้เป็นไร นะครับ รถคันนี้ไมล์เดิมตอนนั้นน่ะประมาณ สามหมื่น กว่าโลนะ แต่ตอนนี้ ไมล์ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ โล ที่ผมจะบอกว่าทำไมไมล์มันลดลงนะครับ เพราะว่าตัวไมล์เดิมเนี่ยไอตัวช่อง แอล อี ดี เนี่ยมันไหม้ละ คือมันมองไม่เห็นตัวหนังสือแล้วอะมันจางมาก ผมมีไมล์ที่ร้านอยู่หลายตัวนะครับ ผมก็เลยเอาไมล์ อ่า ที่มีสำรองอยู่เนี่ย ที่ดูแล้วตัวกลางเรือนไมล์อะมันยังไม่ไหม้อะผมก็เลยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเลขไมล์จริงมันอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะ ประมาณนี้ชัดเจนนะ เพราะว่า เราขายความชัดเจนอยู่แล้วนะครับ กุญแจแน่นอนนะครับ เป็น keyless นะครับ เดินมาใกล้ๆเนี่ยก็ กดปุ่มตัวนี้วงแหวนติดก็บิด on start รถได้เลย อันนี้เป็นเบรกมือนะครับ ล็อกล้อหลัง เกจด้านหน้าเปิดแบบ butterfly นะครับ ซ้ายขวานะครับ เปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ เกจด้านหน้ามีช่อง power outlet ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ยังมีเครื่องมือผมอยู่เลย ถึงว่าว่าคีย์มันหายไปไหน คีย์อยู่นี่นี่เอง คันนี้จริงๆก็ใช้ขับขับขับใช้อยู่ช่วงหนึ่งอะนะ มันก็สะดวกดี แบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เติมน้ำมันก็ตรงนี้เลยนะครับ เติมน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ช่องน้ำยาหล่อเย็นก็อยู่ในนี้ แล้วก็มีเปิดเบาะนะครับ คันนี้เนี่ย ใส่โช้คใต้เบาะแต่งมาเรียบร้อยแล้ว เปิดปุ๊บเด้งปั๊บ <laughs> เจ๋งนะ เหมือนก็เปิดอัตโนมัติเลย แค่เปิดกุญแจปุ๊บ เบาะก็เด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเอามือไปเปิดนะ นี่มีไฟใต้เบาะเป็น แอล อี ดี นะครับ ทาสีน่าจะไม่ขาด แต่ถ้าเกิดขาดเดี๋ยวผมต่อให้ ถ้าขาดก็ขาดเดือนนั่นแหละ นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นช่องเก็บของซ้ายขวา มีเครื่องมือติดรถเดิมอยู่ข้างในนะครับ ครบ พรมด้านในสะอาดสะอ้านนะครับ เข้าไปก็ไม่มีอะไรละ นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวเลื่อนเบาะอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลัง นะครับ นี่ชอบเบาะไหม เปิด บิดปุ๊บเปิดปั๊บ <laughs> นะครับ สีก็มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็สวยนะครับ รถพร้อมใช้งาน รถคันนี้ผมใช้เองอยู่เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าจริงๆในคลาส สี่ร้อยซีซี เนี่ย รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่ รุ่นที่ขับดีมากๆ คันรุ่นหนึ่งเลยนะ คือใช้ในเมืองก็ได้ ต่างจังหวัดก็ดี และคันนี้แน่นอนคือพอชุดข้างเป็น Malossi แล้วเนี่ย รถโคตรแรง ขับสนุกแน่แน่นอนนะครับ คันนี้ผมเสนอราคายนะครับ เสนอขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดหมื่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีทะเบียนเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็มีโปรโมชั่นนะ ออกรถภายในเดือนนี้นะ แถมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีเลยนะ ก็คือคุณซื้อรถคุณจ่ายแค่ แปดหมื่นห้าพัน ทางเราโอนเปลี่ยนชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์และเล่มทะเบียนให้คุณฟรีนะครับ เออ ยังไม่ได้ดูไฟหน้า เออ ลืมบอกว่าไฟหน้าเป็นซีนอนด้วยนะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่า ลืมเลยนะครับ ต้องบีบเบรกข้างนี้ นี่ก็มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันให้โชว์ให้เห็นนะ เรือนไมล์สวยๆนะครับ คงรู้ความร้อนอะไรปกติ เพราะผมเพิ่งขับมานะ ความร้อนก็อยู่ครึ่งหนึ่ง อ่า นี่ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวก็นี่ สว่าง อ่า โปรเจคเตอร์ ไกลๆก่อน สวยนะ ผมว่าไฟหน้ารุ่นนี้หายากแล้ว แล้วก็ไฟติดทุกดวงนะ ไฟติดทุกดวง อ่า พอเราไฟเลี้ยวออกปุ๊บมันก็จะติดเป็นหรี่ เขาเรียกว่าหน้านกหน้านก <laughs> นะครับ ชุดข้าง Malossi แรงแน่นอน ไฟท้ายนะครับ สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ โอเค คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ เพราะยอดไม่ถึงแสนบาทนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ถ้ามีบัตรเครดิตอะมารูดผ่านบัตรนะ แล้วก็ไปผ่อนกับบัตรบัตรนั้น จริงๆแล้วบัตรเครดิตที่เรามีอยู่เนี่ย สามารถจะรูดตามวงเงินเราได้อยู่แล้ว แล้วก็โทรเข้าไปที่บัตรเครดิตบัตรนั้น แล้วก็ขอผ่อนยอดนี้นะครับ ไม่มีปัญหาผ่อนได้ ผ่อนระยะสั้นนะ ก็ประมาณผ่อนอาจจะผ่อนได้สักประมาณสิบเดือนนะครับ แต่ว่าก็ดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปเสียแวตไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยที่ไฟแนนซ์เรียกนะครับ ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ